สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูแข้งตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าทางร้านได้เพิ่มอะไรเข้าไปมั่ง แล้วทำไม เอ่อ มันถึงได้อัพราคาขึ้นนิดหน่อยครับ เรามาดูกันครับ อันดับแรกก็จะมีด้านบน ด้านบนนี้จะเก็บงานเก็บหัว หัวเหล็กให้เรียบร้อย <coughs> มาแล้วก็มาตรงด้านอก ด้านอกนี้ก็จะมีโลโก้เพิ่มขึ้นมา โลโก้ตัวนี้จะเคลือบด้วยแลกเกอร์อย่างดีนะครับ เวลาโดนน้ำหรือโดนทรายอะไรจะไม่เปื้อนแน่นอน แล้วก็ลงมาด้านล่าง ด้านล่างนี้จะเป็นช่องทิ้งพวกเศษหินดินทรายที่เข้ามาในแข้ง พอเข้ามาในแข้งปุ๊บโดนลมมันก็จะมาหล่นช่องนี้ครับ แต่รุ่นเก่าอาจจะไม่มี แล้วก็มาตัวสุดท้ายเนี่ยครับ ตัวสุดท้ายปกติเราจะพับขึ้น พับขึ้นทีนี้พอมีทรายเข้ามามีดินเข้ามามันก็จะไม่ลง ตัวนี้ตัวล่าสุดเราจะพัฒนาโดยการพับให้มันลงมา พอเศษหินดินมาตรงนี้ จากช่องนี้ ที่จะหล่นแล้วมันไม่หล่นมันจะผ่านมาอีกก็คือช่องนี้เราจะเป็นช่องที่สองที่ทำให้ทรายหล่นจากแข้งทั้งหมด หมดปัญหาเรื่องทรายค้างที่แข้งนะครับ ภาพโดยรวมของตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีเท่านี้ครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้สงสัยหรือจะติชมอะไร ฝากไว้ใต้ด้านวิดีโอนะครับ